ใกล้จะสุกแล้วก้า ใบนี้ใส่เลย ใบต้นหอมใส่ไปเลย คงจะได้ที่แล้วล่ะ ต้นหอมใส่ไปเลย เออ ผักป้อม ผักป้อม ผักป้อมนะครับ ผักป้อม ผักป้อม สุกแล้ว สุกแล้ว อาหารแบบบ้านๆ เลย ต้มผักกาด ใส่กะหล่ำดอก ใส่กระเจ๊ว นัวๆ เลย ใส่พริกลงไป พริกสด ใส่ตะไคร้ เพิ่มกลิ่นหอม หอมขาว หอมแดง แค่นี้ก็สุดยอด